สวัสดีครับผม สวัสดียามเย็นครับ กับชยพลช้างน้อยเมืองอุทัยกับ แม่สายหยุด สายหยุดเนาะ
ครับสายทองครับ
ฮะ
สายทองครับ
แม่สายทองครับ
แต่คุณหมอเรียกสายหยุด
อ๋อแม่สายทองครับ
แก้เคล็ดครับแก้เคล็ด
อ๋อคุณหมอเรียกสายหยุดครับ แม่สายหยุด นะครับแม่พังที่ผ่าตัด
นิ้วนะครับในกระเพาะปัสสาวะ
ผ่าตัดนิ่ว ในกระเพาะปัสสาวะครับนี่เลยครับ คนไข้ครับคนไข้ของคุณหมอแพงแสนนะครับ คนไข้รายสำคัญครับ
มีลูกแล้วครับ
อ๋อ ผ่าตัดเสร็จคลอดลูกเลย
มีลูกโต
<laughs> เป็นชยพลครับนี่
กันแล้วครับ
ชยพลมียายเลยครับวันนี้อยู่กับแม่ยายเลยครับ ก็ได้เล่นครับผม ทำความรู้จักกันแล้วครับ ปล่อยให้กินหญ้าพื้นครับเดินเล่น กินหญ้าพื้นออกกำลังครับ เดินย่อย ให้เดินย่อยครับเดี๋ยวไม่ได้ย่อย หญ้าเยอะแยะครับไม่รู้เก็บอะไรกิน ชยพลก็เหมือนกันครับหญ้าเยอะแยะ กินอะไรน่ะดินไง ผมก็ยังว่าจกอะไรกิน
เยอะไม่ได้
นี่พอคุณก็ยืนไม่ห่างนะครับเนี่ย พอคุณพ่อทุนกะโหลกเนี่ย บังเต็มกล้องแล้วครับ ได้เดินเล่นครับ ได้มีเพื่อน อยากมีแม่เป็นเพื่อนไหมลูก ดูทำดูทำดูทำ คุณก็ทำครับ เดี๋ยวพ่อมีโอกาสพ่อจะหาแม่ให้ นะครับ โอ้ ดูน่ารักครับแบบเนี้ย เนี่ย ดูน่ารักเลยครับ
แต่คนมาโรงพยาบาลมีแม่เลยครับ
<laughs> ดูน่ารักเลยครับภาพเนี้ย ถ้ามีโอกาสก็อยากจะได้ <laughs> แม่สักเชือกนะครับ ดูน่ารักดีครับแบบนี้ ดีเลยครับเนี่ย โรงว่างอยู่นะลูกเนาะ ชยพล โรงว่างอีกฝั่งเนาะเราอะ
เด็กแล้วนะครับ
ไม่ให้กินใช่ไหมครับ ไม่ให้กินดิน
บ้างนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก
<laughs> คุณหมอเอิญมาครับ กินดินเหรอ
ป้า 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 มามามา มาเร็ว
ชยพลเดินนี่ครับ ชยพลก็ยังติดพ่อมากกว่าอยู่นั่นแหละครับ มาเดินทางหญ้าเยอะๆลูกมา ชยพลมาลูกมา
นู่นฝั่งนี้หญ้าเกี่ยว
นี่ หาหมอเจ้าของคนไข้ครับ หมอมายืนเฝ้าเลยครับ ชยพล กับแม่ สายยุด นะครับ คุณหมอมารอเรียกดูอาการคนไข้ครับ อะไรนะครับ พี่เจตเงี้ยเหรอ พี่เจตเงี้ยควานอะ
อะไรนะครับ พี่เจต
พี่เจต หมอบอกชวนเอาพ่อใหญ่มาเดินเล่น คำสั่งหมอ คำสั่งหมอที่ 1/2564 อ๋อ <laughs> หมอชวนเอาพ่อใหญ่มาเดินเล่นออกกำลังกาย <laughs> กลัวหมาครับ นี่เจอพวกขับแล้ว นี่ครับขาใหญ่ นี่ครับขาใหญ่ครับ ที่พี่บอกว่าโกโก้ขับหรือยังครับ มาแล้วครับ คุณหมอก็เดินยืนดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆครับ คนไข้นะครับ <laughs> ชยพลนี่ครับ ตามตูด
คนที่เดินหนีแม่แล้ว
<laughs> ตามตูดครับ <laughs> กลัวหมาอีก สิ ฮะ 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 อ้าว โกโก้ครับ นะครับผม คลิปนี้ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามและทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ